ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูให้ดูของขาย เอ้ย ของปล่อยนะคะ ก็ ตำหนิอาจจะเยอะนิดหน่อยนะคะ เพราะซื้อมานานแล้วเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขอขอตั้งแป๊บนึง โอเคค่ะ ก็มาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกองุ่นกับพีชมินิไอบลูนะคะ ก็เป็นของไอบลูทั้งสองชิ้นนะคะ นะคะ เป็นองุ่น ตำหนิก็จะมีอยู่รอบตัวองุ่นนะคะ พีชมินิก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ คืนนี้เราซื้อซื้อ ซื้อต่อมาค่ะ ก็อาจจะขาย อันนี้ชิ้นละ สองร้อย สองร้อยแปดสิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ก็ถ้าใครซื้อมันน่าจะ เอ้ยสองร้อยห้าสิบบาท เอ้ยเออสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าใคร ถ้าสมมติถ้าซื้อคู่เนี่ย ก็มันจะทั้งหมดจะห้าร้อยนะคะ ถ้า ซื้อคู่ แล้วพอถ้าใครซื้อคู่เหลือ เอิมอะไรนะซื้อแล้วอ๋อสี่ร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครพร้อมโอนแล้วก็ซื้อคู่เนี่ยก็จะเหลือ สี่ร้อยค่ะ ใครสนใจสอบถามได้นะคะในไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ ต่อไปเป็น Hello Kitty อยู่ในโดนัทนะคะ ก็จะมีอยู่คิตตี้ของของปล่อยก็มีอยู่สองชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้ตำหนิ อันนี้จะเป็นตำหนิของงานนะคะตำหนิตรงนี้ ตรงนี้ โอ เค ก็ชิ้นละ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปชิ้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้อาจจะพอดีเราซื้อมาเกือบ สี่ร้อยเนี่ย ซื้อมาตั้ง สามร้อยห้าสิบนะคะ ก็ขอปล่อยแค่สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน เท่าทุนที่ซื้อมาเลย ตำหนิก็มีตรงนี้ค่ะ เห็นเห็นชัดอยู่พอสมควร ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะรอบๆเลย นุ่มนะคะ ก็ชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าใครซื้อ คู่จะสามถ้ามันก็จะทั้งหมดจะหกร้อย หกร้อยบาทนะไอ้เจ็ดร้อยค่ะ ก็ ไม่แน่ใจคิดถูกว่าอ๋อเจ็ดร้อยถ้าใครซื้อคู่จะเหลือแค่ ห้าร้อยบาทไอ้ห้าร้อยห้า ห้าร้อยบาทค่ะ ถ้าใครซื้อคู่พร้อมโอนก็ จะเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อไปเต่านะคะ ตาหายค่ะตำหนินะคะ แผ่นรองหายแพ็กเกจหายค่ะ อันนี้ขายถูกๆเลย ก็ขายแค่ ห้าสิบบาทค่ะ อ่าก็เดี๋ยวจะให้บอกนะคะ ถ้าถ้าใครซื้อเนี่ย ให้เลือกเลยนะคะ ระหว่างหนึ่งร้อยบาทกับห้าสิบบาทค่ะ จะเลือกอันไหนนะคะ เพราะตำหนิมันเธอเถิดเทิง ต่อไปแบร์สคูลค่ะ ตำหนิก็ด้านหลังนะคะ ก็ขออนุญาตไม่ค่อยเอาให้เยอะนะคะ เพราะตำหนิมันเยอะอยู่ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ แบร์สคูล ก็อันนี้ราคา อันนี้ราคาอยู่ที่ สอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ซอฟโรสเบสนะคะ ซอฟโรสเบส ก็อาจจะมีเยอะอยู่ก็ขายอยู่สองร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ add add มาได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ